ใครพูดอะไรอะไรนะ
คืออะไรอะ
ไม่มีไม่มีไม่มีอะไรไม่มีอะไร
พูดอะไรอ่ะ
ไม่มีอะไร
What is that man?
เออ ไม่รู้อะไรดีแล้ว
A
เออ
มองเลยปะมองเลยอะเฮ้ย
yeah
เลดเลด Hookah เอ่อ
บี
เออ ก็ Hookah ไหมพี่
ไอ้เหี้ยเข้าละ
เฮ้ย ตัวพี่พี่
เฮ้ย
เกือบแตก
โอ้ ไอ้ซัฟเฟอร์เจ็ดแปด
เฮ้ยมัน ที พี ไปหนึ่งตัว
อืมซัฟเฟอร์เจ็ด
จริงไหมจริงไหม
จริงจริง
จริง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 จัง
จริงจังจริงจัง
เออ
Planting A
I'm going A.
อ่าวางไม่ได้ เอาแน่
ไม่มีฮิ วนะไม่มีฮิว
One enemy remaining.
อ้าว
เออ
อืม
เอามันไปจริง
อ้าว
เอาวางแล้ว
ไปแล้วไปแล้วไปแล้ว
ไอ้วับไม่ได้
โอ้
ไม่ดูไง
โนเอว่ะ
ดีก็
เฮ้ยโอ้สไน sorry ลืมดูลืมดู
อ้าวโบ
sorry sorry กูเพิ่ง เปลี่ยนจอเป็นสิบหกต่อสิบมา
บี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 
ลิลิลาลิลา
บีว่ะ
ดี
ปะปะโบยบีบีเบิร์ดนกบีเบิร์ดนกไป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  เฮ้ยโดดยังอ่ะโดดละ
โดนแล้วโดนแล้วโดนแล้วโดน
โดนไปแล้วโดนแล้ว
เอ้ยอะไรไม่รู้
เฮ้ย
เย็ด
อ่ะ
สวย
ลองลองลอง
กำลังกำลังกำลังจะโรเตท
จะวาร์ปเปล่าวะ พบอยู่ลองอ่ะ
โอ้ยเฮียมันวัดว่ะ
วาร์ปสอง
วับ
ไปฆ่ามันเออไม่ทันไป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 
วับสอง
ปากกระโปโปย
เข้าไปนะ
เอาก็ป่วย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 
จะบอกมันจะวิ่ง
มันถือเอารออยู่นะ
ป่วย อ่าโอเค
ไม่มีปืน
back site ว่ะพี่ระวังนะ
One enemy remaining.
ตัวไทยแลม
โดน
ปะปะโปยโปยปะปะโปยโตยปะปะโปย
อย่าได้ลังเล
I'm not smoke bro go ahead
โอเคแมน เอ้ย
โนวัน เอเกม
It's B sound วะ
ไอ้เหี้ยทำไมมัน
B ยี่สิบ B ยี่สิบ
มันมี
B ยี่สิบ B ยี่สิบ
อยากได้ E ยี่สิบมากกว่า B อ่ะ
อะไรอ่ะตัวน้ำมันอ่ะ
เออตัวน้ำมัน
โอ้
ไอ้กระเนต
อีเหี้ยแม่งกล้องโคตรชัดเลยเหี้ย
ไปก็โอ้โห จะตาย
เหี้ยกูไม่เคยรู้สึกว่ากล้องมันชัด
เฮ้ยมันกลับเปล่าวะ
เฮ้ย
กล้องแม่งชัดขนาดนี้มาก่อนเลย
Teleport หนึ่ง
ปะป่วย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 
ปะปะโปยโตย
ไม่เห็นหรอ อยู่ลอง สวย
โอ้ยเอาเว้ย
เฮ้ยฮอสองฮอสอง
โอเคโอเค
ฮอสาม ไปแล้ว
อุ้ย
โอเค
ไม่ตาย
โอ้ยเอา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 
หนึ่งตัว
Thirty seconds left.
พีพี
โอ้โหแม่มีปืนปะ
ไม่มี
มันดอ back site
โอ้โห
โอ้ยเฉียชีบาย
Last player standing.
มึงมึงตั้งชื่อให้มันน่าจำหน่อยเดี๋ยวไอ้
โอ้
มนุษย์เหล็กไหลอะ
เออ เออยอมดูเหล็กไหล
บีกอะ
เออ
บีบีบี
ฮาร์ดบีฮาร์ดบีฮาร์ดบี
เนต มันกลัวแล้วมันกลัวแล้ว
อุ้ย
น่าจะบีนะไปถึง
สโมก
เออบีบีบี
เอือเออ
เออ
เออ
ก่อนเฮียอะไรก็ไม่รู้ไอ้สัส
เอ้ยเอแล้ววะเอแล้ว
เอ้ย เออ จะว้ามาไหม
โอ้
เฮ้ย
เฮ้ยโทษเฮียอะไรเนี่ยเฮียอะไรเด้ง
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยอะไร
sorry เลย
เฮ้ย
โอ้ยขอโทษ
โอ้ยโอ้ยโอ้ยบาบาโป้ยโต้ยบาบาโป้ย
เอามันเอามันเอามัน
บาซูก้า
โอ้โห
แลมแลมแลม
อยู่ช็อตอยู่ช็อตช็อตมาช็อตมาช็อตมา
โอ้ยเชี่ยผม
เอ้า
ตายหมด
เฮียคมยังคมจัด เข้ามาแล้ว
Last player.
ได้หนึ่ง
โอ้
ผมเจอ
นั่นแหละ
ได้สอง
ใช่
impostor ผมเจอ impostor
เอ้ยเป็นเป็น sorry sorry
เฮ้ย วี ดี เค ใส่ใส่เพื่อนทำไมวะ
ขอโทษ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  อ่า
อะไรอะไร อะไร
มึงว่าฟินิกกับเวโต้นี่ใครดำกว่ากัน
อุ้ย
ที่
น่าจะฟินิก
ไม่เวโต้ดำกว่า
ทำไมเรา
อ้าว
คุยเรื่อง topic เนี้ย
ไม่ได้ toxic ไม่ได้ no bro มัน
เฮ้ยแม่มึงมันมาไอ้ดำ
โอ้
เออ นั่น
<coughs> อืม
ร้อยสี่สิบแปดเลส
อุ้ยเฮีย
อุ้ยอุ้ยอุ้ย
Spike planted.
แข็งใจไว้
มึงว่ากูได้ไหม
Thank you merci <laughs>
สมกสมกห้องน้ำอะ
เลสโลมาก
อุ้ยหกห้า ไปปืนหกไป
มันต้องตายหากันในนี้
กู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 
ก็เอ๋ขวามา
อ้าว
อะไรวะ
อะไรจำไม่ได้วะ
ไม่รู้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 คนดำ
ไม่รู้ไม่รู้จำไม่ได้จำไม่ได้จำไม่ได้
ไม่รู้คนดำ
<laughs>
เอสองตัว
เอาสโมกปะ
เหมือนได้ยินเสียงกึ๋ยกึ๋ยที่บี
เอาก็ได้
หรือคิดไปเองวะ เสียงกึ๋ยกึ๋ยที่บีอ่ะ นิดหน่อย
เขาเอเข้าแล้ว
โอ้โหเป็นล้านพี่เบา
คิดไปเอง ได้ไหม
แมนแล้ว
โอ้แม่นว่ะ
แมนแล้ว
เอวะเฮ้ย
เอ้ย
กรเนต
กราหน้าตา
อ่ะ วันวันวันต่อยเลสวันต่อยเลส
แม่งเอ้ย
โอ้ ฟัก
เขาจะไม่ rotate ใช่ไหม
น่าจะไม่
โอเค
โอ้ร้อยสิบเจ็ดไอ้เหี้ยลูกซอง
โอเคไม่ก็ได้
ไปหนึ่ง โอเคบี ไปพีทฮิวอ้าวไปไหน
ตายห่าแล้ว
ชุบ เอ้าไอพีทมัน
อ่ะแพลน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 
มันหนีไป หนีไปเข้าห้องน้ำไปแล้ว
Spike planted.
เบ็ดอยู่ไปเลย
ได้เลยย่า
ลูกชาย
เฮ้ยกันซ้ายสองอะ
ได้ดิ
ไม่มาไปเอ
เอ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 
ไอ้หลังสุด
แอดแอนแอดแอนแอดแอนสแกน ห้องห้องน้ำห้องน้ำฟีนิกฟีนิก
ปิดไม่ต้องเล่น
เข้ามาแล้ว เฟดเฟดเฟดน้ำ
Sorry, not
เฟด
โอเค
sorry.
สองสองโต้สองโต้ห้องน้ำ
เขาตบ
แมนแมน
Not ready yet.
ช็อต บ่มี โอเคโอเควิ่งวิ่งวิ่งแลนกลับ
ยิงกลับบ่โอ้
เออเออกลับกลับ
กลับไปไซส์เหรอ
เล่นไม่ใส่
กลับไปบีไปบีไปบี
จัก
ไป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 
เฮ้ยวาบวาบวาบโลดวาบโลด
เฮีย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 ช็อตช็อตช็อต
ตายห้าเบิร์ดคุย
เออ
มาบอมาบอ
เอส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 นะ
มาบอ
เอสเอสเอส
เอสนะเอส
มาบอ
เอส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 
เอสเอส
เอ็ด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 
มาครับ
มาบอสองตัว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 ขุดไม้มึง
เอ็ดเอ็ดเอ็ด เอ็ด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 
กูเบสให้เราไปไปไปเออเอสเอสเอ
เออ เอ อเอสโอ้โห
อ ฮัลโหล YouTube ฮัลโหล TikTok ฮัลโหล TWITCH สวัสดีครับติดตามผมได้ด้วย
ฮัลโหลสวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดี What the fuck
ไอไอบูมบอท
What the hell บูบอทบอทบอท
ไอ้กู
โอ้ยเอเอเว้ยเอเว้ย
จักจะเอ้ยบอมีไหม
เออ
เอ
เฮ้ย
อูอูอูอ่ะอ่ะ
โอ้ฮะเดินนี่เข้าหัวกู
จัก
อ้าว
อูอ่ะอ่ะอู
โอ้โคตรแม่มึง
อัน
เฮ้ยเฮ้ยโคตรแม่มัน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 มา
เฮ้ย back site back site back site
มาแล้วมาแล้วมาแล้ว
อันติเมตเจ็ดเลย
อันติเออ
อะ
วะ
มันมันมันคือบ่ตายว่ะมีโคตรแม่
เออเออ
Last player.
โอ้ยเฟรลี่ไฟเยี่ยวเฟรลี่ไฟ
เออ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 เฟลิฟายเหรอ
ไป
เออเอเงี้ยเหรอเอเงี้ยเหรอ
มีเออยู่ปะ มีอยู่มี
มีเงียบ
อ่า
เอ้ย
โอเค
หลายบ่โอ้ยห้องน้ำมามันเข้าแล้วบอกคุยเอ้ย
แลนอยู่
ห้องน้ำห้องน้ำบักฟินิกบัก
มักฟินิก
บักดำนี่
มักอังกฤษ
เออบักอังกฤษ
บักอังกฤษ
โอ้ยมันมันวาบไหม
เอ้ยทิ้งพี่ไว้ทิ้งพี่ไว้โอ้บักฮาม
โหดไหม
โคตรพอโคตรแม่มึงเอ้ย
คอยแลนอยู่คอยแลนอยู่เข้ายังแพนยัง
อินอินไซอินไซอินไซบักลา
มาแล้ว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 
โอ้ยมันวางระเบิดแล้ว
อินไซบักลา
โอ้ยบักบักคุย
อุ้ย ขวาขวา
วันวันเอววันเอว
Spike planted.
แม่นไม่ไอ้
โอ้โห
เงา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 
มามามาครีมมานะ เงาเงา
มันอยู่เงา
เงาโต
มันอยู่เงา
ว้าวได้ได้ได้บ่
สวยสวยสวย
เงาเงา
ตายตายยาวตาย
โอเคเออ
เฮ้ย
อยู่บัก
โอ้
สันสันสันเอ้
บักเอ้ย
สวย
ย
สวยบัก ลา
Let's go man let's go man
สวยบักลาสวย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 บักลา
ขอเดี๋ยว thank you ขอบคุณหลายๆ
พอได้อยู่บ่อยากเป็นอยากเป็นดูเหล็กใน
บ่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 
โอ้
เจ้าดำเจ้าดำกูคอยบ่ได้
โอ้ย
What the fuck?
คุยเสียเส้นเสียสติ
เสียเส้น society
สวย
What?
เฮ้ยเอเอ
เฮ้ยสโมกเอ
โอ้ยสมองเอโอ้โอ้ควันควันควันแล้วควันแล้ว
มันควันควันควัน
เอเอบักลาเอบักลา
ควนควนควนแล้ว
โอ้ยมันเข้าเร็วบักฮามึง
สวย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 
แมสวันกับ
สวยสวยน้องกูนี้น้องกูค่อยค่อยมันกลับเนี่ยค่อยมันกลับระวังก่อนระวังก่อน
เออ
ถาซะก่อน
ค่อยว่ามันกลับเนี่ย
ถาซะก่อนถาซะก่อนถาซะก่อนถาก่อนถาก่อน
มันสโมกบี้บักไซเฟอร์บักหมวกนี่
เอาโอ้ย
อุ้ยเชี่ย
โอ้ย
มันแพดดิ้งบี้บักบักคุย
เชี่ย
ซอยคอยเนี่ย
กูหูแล้ว ยังอยู่
เออ
จะเข้า กดแม่ง
ไม่ไหวนะ
มันสแกนหาพ่อบ้านนี่เฮีย
เออ
โอ้ย จะเข้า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 แต่กูยองแม่ง
เออมันมีล็อกอินลัชเชอร์ไหม
โอเคนั่นเจอ
เออ
โอ้ยขดแม่ง เฮ้ยเฮีย
เฮ้ย
One enemy remaining.
เฮ้ยมันมี rocket launcher บ่เออสวย
เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย
โอ้
defuse defuse ไหม defuse ไปประคำ
บักคุย
อ้าว
ขอได้บ่ขอเถอะ thank you
โอ้ย เออจะเอาไปเอาไปเอาไป
เฮ้ย
นี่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 
มึงสิไปใส่ มึงสิไปใส่
เอาเราบอกเอาเราบอก
ยังยัง เบิ่งเบิ่งก่อนได้บ่อ่ะเอารถเอารถ
เอาเลย
โอ้ยคอยนี่แบกใส่โอ้ยขอขอโดดนี่ โอ้ยอย่าบังคอย บัก
อัลลอฮฺ
บักดักช็อกโกแลต
โอ้ยโอ้ย ขอโทษขอโทษ
โดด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 มี
โอ้ย
ค่อยบ่คือ
ตัวโดด
ว่างได้บ่โอ้ยสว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 ยเฮ้ย
ค่อยบ่คือค่อยบ่คือ
สวยสวย
คอยซอยซอยคอยนี่ยืดแรมยืดแรมช่วยช่วยยืดแรมหน่อย
โอ้
ใส่ใส่
ไอโบมีไอโบ
ช่วยยืดแรมหน่อยช่วยยืดแรมหน่อยโอ้ยก็หาตัดเลยบอกเอ้ย
โอ้ย โอ้ยโอเคโอเค
จอดเจ็ดแมง
เฮ้ยห้องน้ำห้องน้ำดัน มึงโดนกูอ่ะคุยโอ้มันดำกว่ากู
ดีนะกูปิดหน้าต่างไว้แล้วไอ้เหี้ย
อย่าไปยาน โอ้ย
บักไซเฟอร์บีบักไซเฟอร์บี
โอ้ยสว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 ย
บักไซเฟอร์อยู่บี บอสไซเฟอร์อยู่บี
เฟด เฟดเอ
โอ้ยขามันติล่ะ
โอ้ยข้ากูได้
อืม
พัดจิแท็บ
โอ้กูมีลูกเดียวไอ้เหี้ยดี
โอ้ฟักฟัก
เออเดิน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 น้ำกันดีมันมันบ่ไหวดอกสามกระบอก
โอ้ ฮับฮับฮับ
ฮัลโหล
ฮับเลดฮับเลด
ฮัลโหล
ห้องน้ำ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 ตัวนึง
สวัสดีครับ มีบอมีบอมีบอ โบ วี โฟ วี วัน easy เอ้ย โชว์ วี ทรี โบ
back site back site back site
แล้วได้ห่อแล้วได้ห่อแล้วมีช็อตกัน
โอ้ ชาวเวอร์เอ้ยทีพีแม่ทีพีแม่บีเคลียร์
โอ้ย
บีเคลียร์
ขามันโหลดบักคุ้ย
ล้าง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 
โอเคไปไปไปเออ
เออ
สวย พี่ตาดี guys
อ๋อโอเค
เอาคนอย่างไหนเอาคนอย่างไหน
อัน
คือเก่าบ่
คนใต้บ่
ขวนขวนนั่นขวนน่ะจะเอาจังไหน
โอ้
เอ่อควรเอ่อ
เอาเอาจังเอาจังเก่า
เอาเออนั่นละเออคือเก่า
เอาเอาเอาจังเก่า เอาจังเก่า
เคลียร์เคลียร์ห่อไหนค่อยห่อไหน
ห้อยห่อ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 
โอ้ยเอ้ยมันมีทอตาปืนโต
ล้างล้างแฟงมา
เฮ้ยวัน
โอ้ย
มาดิ
แฟงวันแฟงวันแฟงอีกละวันแฟง
เฮ้ยไปไปฆ่าแฟงที่ละบักอุ้ย
เบิก
ยัด
โหอยู่
อยู่
ยัดแม่
กูโหอยู่กูโหอยู่
โอ้ยกูห่อโหไปหลดโหหลด
กูเบิ่งอยู่นี่ โอ้ยมันมาแล้วมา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 ขวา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 
ขวาขวา
กูบอกให้มาไป
ขวา
โอ้ยโอ้ยโอ้ยไอ้เหี้ยบักคามึง
โอ้ยโอ้ยโอ้ย
Enemy remaining.
ขวา
หลัง
เฮ้ย
ขวา
หลังหลังหลังเฮ้ย
เอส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 
เอสเอ
ปล่อย
เอ็ดเอ็ดกูปล่อย
มา
ไปไป
กูปล่อยกู
มามามา
ไปไป
ปล่อยกูปล่อย
เออไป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 
ไป ตามข่อยมาตามข่อยมา
โอ้ย
follow follow follow
ตามคอย มาคอยน้ำหลอกเอง
ไป
follow
เออ
โอ้ย ใส่แท็บนี่บ่
จัก จัก
เออแทบแทบนี่แทบนี่
โอเคโอเคโอเคสองสองเติบ
สองเตอ สองเตอสองเตอสองเตอ
ค่อยๆนิดค่อยๆนิดเว้ยเว้ยเฮ้ยใจเย็นเออบ่เอากูไปน้องเบก็ได้ มันไซเฟอร์เอไซเฟอร์เอ เฮ้ยระวังหลังเด้อ
มึงล่องมึงล่อง
โอ้โอ้โอ้
เฮ้ยค่อยค่อยโดนบอสค่อยบอส ไอ้โบ มาไอ้เนี่ย thank you โบ
ดอนนุดเหล็กเลย
พร้อมยังพร้อมยังคอยเน็ตแบ็คใส่บักบักบักมวกอยู่นี่
พร้อมแล้วพร้อมแล้วพร้อมแล้ว
เออเออมาลงมาลง
ไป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 
เขาเขาโมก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 แล้วโมกแล้ว
สวย บักฟินิกระวังแฟดออกเด้อ
อ๋อมันยืนอ๋อมันยืนบนนี้ได้เลยนี่หว่า ยืนบนไฟมันได้เลยเฮียสวย
เอา
การเสียสละเป็นหนึ่งเออ
อย่างวะ
โอ้ยพอมึงมันส่งปืนพอตาปืนโตบักเว้ย
โอ้ยโอ้โห โอ้ยพี่
เอาเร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 าเฟกถ้าเขาได้เข้า เอาหลอกมัน
ดูจุย <coughs> อย่าไปกินอะไรร้อนๆเด้อ
เจ้ายังก็อุจู
เออจุย
แบ็กไซด์แบ็กไซด์บักคุ้ยนั่นเอารถ
โอ้ย
ได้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 
โอ้ยฮอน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 
นี่ไง
ออนออน
โอ้ยฮอนดิฮอนฮอน
บ่ได้บ่ได้บ่ได้
โอ้โห
ได้ได้อยู่ได้อยู่เบิ้งให้อยู่โอ้ยมันบ่ได้มันมันอยู่สูง
Spike down A.
มันมันบนกล่องนี่ไหม
มันเทิงว่ะ
พี่อยู่
เบแมนถึงถึง
อยู่เทิง <laughs> อยู่เทิง
อยู่ถึงมันอยู่ถึงออกก่อนรอสวยเอารถเอารถเอารถพีกพีกน้ำเนี่ย
ลงลงมาละ
One enemy remaining.
เฮ้ยเฮ้ย
สองตัวอีกตัวอีกตัวอีกตัว
โอ้ยเฮียเอ้ย
อ่ะ
ต้นหาโอเค
ส่วนสนามหน้าเดิน
โอ้ย
อุ้ยลืมติดแท็บเออ
โอ้ย
เจ็ด
ผีหลอกวิญญาณร้อน
พ่อมันตายซีทีมาแล้วซีทีมาแล้ว
โอเค โอกาสเคลียร์
โอ้ยคอยหอนแท้ลูกซ่องเด้อ
โอ้ยไล่ไล่ไล่
หลายหลายดีล่ะ
ไล่คักไล่คักไล่คัก
แฟงมาเหรอ ไม่ใช่
ไม่มีไม่มี
มามีมามี
ฟิลิกฟิลิกฟิลิกเฟส
อู้ไล่แห้งไล่แห้ง
หลายหลายหลายอยู่
เออขดแม่งตายคุยอ้าวมึงเข้าเปล่ามึงเข้าเปล่ามึงเข้าเปล่าหกพัน
เออ
เออ
หมดแม่ง
อันเอาคือเก่า
เงาอ่ะ
ลอง
อ้าว
ลูกซองเด้อ
ไปสวนไปสวนวะไปโมกันจุดควันจุดควันโดดใส่
เจ้าคุณเดินซาเนี่ย
ว้า
เฮ้ยฟินิกแฟตเฮ้ย
ใส่ใส่
เอโบตัวหนึ่งไซเฟอร์
แท็บหามึง
เอโบไซเฟอร์นะ
ใช่ใช่อยู่ทางซ้าย
เฮ้ยมันอยู่นั่นแล้ว
มาบอ
Remaining.
มาเอาติลา
เฮ้ยไหนพออย่างเงี้ยไอสัตว์กูไปบอกใครกูไปบอกใครว่ากูเป็นลูกครึ่งญี่ปุ่นก็ไม่มีใครเชื่อกูแล้ว
เฮ้ยญี่ปุ่นอีสานเนี่ยญี่ปุ่นอีสานนี่
สำเนียงไอเหี้ยอีสานจ๋าสัตว์อะ
เฮ้ย พูดพูดเราพูดญี่ปุ่นแล้วใส่สำเนียงอีสาน
เออเออเราใส่ดูดิลองดูดิ
โอ้ยยังพูดไม่ได้ยังพูดญี่ปุ่นไม่ได้
ลองดูดิ
กูติดบั๊ก
โอ้ยไอ้เหี้ยสวยสวยสวย
เอาติลาบอกไว้เว้ย
กูได้กินข้าวแล้วกูได้กินข้าวแล้วกูได้กินข้าวแล้วไอ้เหี้ย
กูกินข้าวแล้วสวย อิสโบเอ้ยโดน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 
โอ้ยิงยิงไปศูนย์
สวยสวยตัวท้ายบ่รู้บ่ฮู้บ่ฮู้
ได้ละ
เจ้าเสื้อข่อยบอมันอยู่นี่
เอออยู่ฮูกะ
เจ้าเสื้อข่อยบอ
ซองเบิ่ง
กูเจอละลอง
อยู่ไหน เอ้ยล่อง
ลองลอง
สวนสวนสวน
สวยสวย
ยังไงมันก็อยู่ที่หลัง
สวน
ยังไงก็อยู่หลัง
<laughs>